สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ กลับมาพบกันทุกๆวันศุกร์แบบนี้นะครับ มีเรื่องราวสาระดีๆ สิ่งที่ผมไปพบเจอมาก็มาเล่าสู่กันฟัง อาจจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ หรืออาจจะเป็นคนที่เขารู้แล้ว หรือไม่รู้ ก็ขอให้คนที่เขาไม่รู้แล้วก็ได้มีโอกาส นำในสิ่งที่นี้เราไปใช้ นะครับ วันนี้ก็ไป เห็นสถานการณ์บ้านเมืองที่ น้ำท่วม หลายพื้นที่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในกรุงเทพและต่างจังหวัด หรือปริมณฑล ก็ค่อนข้าง ยากลำบาก ซึ่งบางทีเราเห็นว่าเป็นหมู่บ้าน หรือเป็นสถานที่ที่ไม่น่าจะท่วมก็ท่วม แม้กระทั่ง ท่วมอยู่ในพื้นที่จอดรถของ สถานที่ สำคัญ ก็เราก็นึกไม่ถึงว่ามันจะท่วม หรือเป็นอะไรที่มันเป็นการรั่วไหลซึม ทางน้ำนะครับ ไปไหลไปได้หมด มันก็ทำให้เราคิดถึงเรื่องว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยกัน ดูแลหรือมีวินัยในการเก็บรักษาและวินัยในการ ทำความสะอาด หรือ เราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนเราควรทิ้ง สิ่งไหนเราไม่ควรทิ้ง นี่ดีนะครับที่เราเริ่มรณรงค์แยกขยะเปียกขยะแห้งขยะเคมี นะครับถ้าสมัยก่อนย้อนไปหลายๆปีก็ไม่มีฮะตอนนี้ก็เริ่มมี เพราะนั้นถ้าเกิดการเคร่งครัดวินัยมันเพิ่มขึ้นมากขึ้น แล้วก็ ปลูกฝังมาตั้งแต่ต้นน้ำเช่นระบบ ตั้งแต่การเรียนการศึกษาเลยตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเราปลูกฝัง ให้เขามีวินัยให้เขารู้จัก ความรับผิดชอบต่อสังคมต่อพื้นที่ นอกเหนือจากในบ้านตัวเองแล้วเมื่อคุณเดินออกนอกถนนแล้วนั่นคือความรับผิดชอบของคุณ แล้วให้มันความรู้สึกไปเหมือนกับ บ้านคุณเองตั้งแต่คุณเป็นเด็กๆแล้วจนกระทั่ง20ปี30ปีเนี่ยมันจะเป็นความเคยชิน แล้วคุณจะรู้ว่า ในบ้านคุณสะอาดยังไงคุณก็อยากให้ข้างนอกสะอาดอย่างนั้น คุณอยากให้ ในบ้านคุณดียังไงคุณก็จะทำให้ข้างนอกดีอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ผมเคยพบเห็นตามต่างประเทศเราไม่ได้เอาต่างประเทศมาเป็นตัวอย่างนะครับ แต่เราเอาเพียงแต่เอาข้อดีๆแล้วก็ข้อที่เรามองเห็นว่ามันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้แล้วเอากลับมาใช้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเองก็ทำตัวผมเองนะครับ เช่นในรถเนี่ยผมจะไม่ค่อยทิ้งขยะ ผมก็จะมีของผมไว้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เส้นผมเราก็จะไม่ได้ทิ้งบนถนนถ้าเป็นไปได้ เราก็จะปลูกฝังตัวเองผมเริ่มจากตัวเองแล้วก็เริ่มจากคนในครอบครัว หลายๆคนที่ผมทำเรื่องนี้มา 30-40 ปีก็อาจจะมองว่าผมเนี่ย นิดๆหน่อยๆทำไมไม่ทิ้งไม่อะไรไป ก็อย่างที่ผมเคยพูดอะครับ60ล้านคน70ล้านคน ถ้าทิ้งเส้นผมคนละเส้น มันก็รวมแล้วผมว่ามันก็กองใหญ่อยู่ นะครับแล้วถ้าเราทิ้งแค่เส้นผม แล้วก็ทิ้งแค่กระดาษทิชชู่ซึ่งเรามองว่ามันก็เดี๋ยวละลาย แต่มันอาจจะไม่ละลายก็ได้หรือมันอาจจะละลายไม่ทัน ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างเราเห็นได้ว่าตอนนี้อุทกภัยที่ฝนมันตกต่อเนื่อง ปริมาณน้ำมันมากกว่าปกติ มันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรา ดังนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับก็อยากจะฝากคุณผู้ชมผู้ฟังว่า วินัยเกิดขึ้นจากตัวเราก่อน เราอาจจะไม่ต้องสร้างวินัยจากคนอื่นก็ได้แต่ทำให้เขาเห็น ว่าเรามีวินัย แล้วสิ่งต่างๆจะตามมา สุขสบายสไตล์ทองด้วงก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้และกลับมาพบกันใหม่สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับสวัสดีครับ